ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่นะครับ ทั้งเก่าแล้วก็ทั้งใหม่ วันนี้เรามาเจอกันอีกตอนเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะให้ FC ไปประกบเองนะครับผม วิธีทำเลขจากหลักสิบนะฮะ ทำจากหลักสิบไปประกบเอง ได้ 16 ชุดเข้าปังนะ ไม่ต้องกลับ แล้วก็เอาเลขดับที่ปู่เยี่ยมทำให้ไปตัด จะเหลือกี่ชุดนะ มาตามกันในสูตรนี้นะ สูตรที่มีชื่อว่า สูตรจากหลักสิบนะฮะ สูตรจากสิบ ตั้งชื่อง่ายๆนะ สูตรจากสิบ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้สักสองสูตรนะฮะ สองงวด เอางวด เอาสามงวดนะ ที่มันต่างกัน เอางวด 07 เป็น 07 แล้วก็ 17 17 แล้วก็ 05 นี่นะ นี่นะ มันเหมือนกันอยู่สองงวด เราจะเอาหลักสิบมาตั้งนะฮะ ใช้หลักสิบทำ นี่ทวนนะ จะทวน เราจะเอางวดไหนก่อน ถ้าเอางวดศูนย์ก็เอางวดศูนย์ดีกว่า ศูนย์มีมากกว่านะ ทวนนะ เอางวดนี้นะ กับงวดหางวดหน้านี่ 05 นี่ อันเดียวกัน 05 กับ 07 นะฮะ ทวน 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 07 07 เอา 07 07 นะฮะ เราก็เอาหลักสิบมันนี่แหละ มาตั้งนะฮะ นับลดไปสองแต้มนะฮะ ศูนย์นี่ ลดไปสอง ลดไปสองก็คือ ลดไปสองก็คือ 0 10 แล้วก็นับไปเป็นแปดเท่านั้นเองนะ เราก็จะได้สอนะ ได้แปด เป็นสอก่อนนะ8901ต่อไป ตรงนี้เราจะ8901เราจะมาวงเล็บไว้ตรงนี้01แล้วก็23 23นี่เราไม่เอานะ เราวงเล็บไว้เฉยกันลืมต่อไปนอต่อไปมันจะนอ เรานับจาก23นี่เราไปนะ4 5 6 7เลขก็จะมาออกที่17 17มีไหมมีนี่17นี่ หลัก10นี่1นี่ข้างบน8901เราให้มันเป็นหลัก10นะนี่4 5 6 7เป็นหลักหน่วยนี่ประกบกันแล้วก็จะได้07นะ เสร็จไปงวดหนึ่งแล้วต่อไป งวดนี้ขอเป็นสีแดงนะ17 17 17นะตั้งที่หลักเกียรตินี่แหละได้สอ เกียรติก็เรามีกติกาว่าเราลดไป2แต้มซะก่อนนะฮะลดจากเกียรตินี่ ลดจากลดจาก1ลดจาก1นี่พูดไปพูดมาก็หลงนะใช้หลัก10ทำนะ ลดจาก1ไป2แต้ม11นี่ก็เหลือ9ใช่ไหม เราก็จะได้หลัก10ที่9012 9012เราไปนับต่อกันเลย3 4มาเขียนไว้ตรงนี้วงเล็บไว้ ไม่เอานะเดี๋ยววงเล็บไว้เฉย ตรงนี้เราเขียนนอไว้ ที่เหลือมันจะเป็นหลักหน่วยนะนับจาก3 4นี้ไปเลย3 4ก็5 6 7 8ประกบกัน ได้05แล้วครับมีไหม05มีนี่05เห็นไหม อ้าว หมดที่เขียนจะเขียนตรงไหนดี ขอเขียนแผ่นใหม่ก็แล้วกันนะฮะ แผ่น05นี่แผ่นใหม่ เพราะว่า เราจะได้จดจำกัน ว่ามันมาแบบไหน ชื่อสูตรจาก10ก็แล้วกัน งวดนี้405มาเลยนะฮะ เราก็เอาหลัก10นี่แหละนี่0นี่แหละมาทำ0ลด0ลงไป2แต้มนะฮะ ได้หลัก10เขียนยาวเลย ลดจาก0ก็ได้8นั่นเอง8901มาเขียน ต่อมาทางนี้01แล้วก็23ไว้ เขียนน้อยเขียนน้อย นอก็จะเป็น45 6 7นะ ประกบกันไปทางเดียวเลยได้ตัวไหนนะครับผม หลัก8ก็84 85นี่นะ84 85 86 87 94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17ได้16ชุดนะฮะ ได้16ชุด เราเอา เลขวิ่งไป จับดูสิ0 5 5 5บวก3นะได้ที่89วิ่งที่89มาตัวจะปังไหมงวดนี้ นี่นะวิ่งนะหาเลขวิ่ง วิ่ง89ถ้าวิ่ง89ก็มันก็มีแค่นี้นะฮะ จาก16ตัวเหลือ8ตัว นะครับผม นะปู่เยี่ยมวงให้เลย ดีไหมดีไหม กลับเองแต่ว่ามันไม่ต้องกลับนะเหตุผลของมัน มันตรงเป้าไปเลย นี่นะ95 97ก็จะได้2ชุดนะฮะ95กับ97เม็ดเดียว795ไปเลย นะฮะ ลองหาดูนะฮะ ตามแผงลอตเตอรี่ ว่า795จะมีไหมนะหาดูนะ หาดู หาดูหาดูไม่โทรหาดู หาดูแปลว่าหาจนพบนะฮะ <laughs> แปลว่าลองหาดูสินะฮะ795ในแผงลอตเตอรี่จะมีไหมสูตรจากหลักสิบนะครับผม นี่นะงวด405ได้16ชุดเอาไปทำลองดูนะ FC แฟนช่องอันนี้ทวนนะ ทวนก็เข้าเป้าเหมือนเดิมแหละ2 งวดผ่านมา งวดนี้ก็เข้าเป้าเหมือนเดิม หลักสิบจาก405ตั้งชื่อว่าสูตรจาก10ก็แล้วกันสูตรจากหลักสิบนั่นเองนะจำง่าย จำง่ายดีนะครับเอาง่ายๆเอาง่ายๆสั้นๆ อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม นำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกัน นะปู่ยอมลาละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่ำมืดแล้วไม่อยู่